สำเร็จด้วยกันทำด้วยกันสำเร็จด้วยกันทำด้วยกันสำเร็จด้วยกันเย้
จะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำได้อย่างมีความยืดหยุ่น ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะสามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในวันนี้เราต้องดึงทุกๆอย่างที่เรารู้เนี่ยออกมาจากตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ความสำเร็จครับขอบคุณครับ
นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Power of Life ทู ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็การเดินทางด้วยความชื่นชมยินดีเนาะหลายคนเดินทางมาด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ ยังไงเราก็มาถึง Golden Land Resort ใช่ไหมฮะ
น้ำ Magnetic คือจุดเริ่มต้น ไม่ใช่แค่น้ำนำทางอนาคต แทรกซึมเซลล์ทำให้แข็งแรงชัดปรับสมดุลใหม่ในทุกก้าวย่าง Magnetic Water ชีวิตเปลี่ยนไป ต่อต้านอนุมูลได้หมดหัวใจสุขภาพดีมีในมือเรา สร้างอนาคตให้โลกเราสดใส
มาแล้วมาแล้ว อาแต่ละกลุ่มแล้ว exercise exercise โอเคนะ มันเสียงเลิกของพี่ผมนอนใจร้อยคือมีไหลรออ่ามาแล้ว พี่แก้วพี่แก้ว ดีได้จำ
มันไม่ได้ไหลแค่ในแม่น้ำ แต่ให้หัวใจสู่ทุกก้าวผ่าน เหมือนชีวิตไปในทุกวันวาน ทุกคนลุกยืนไม่ต้องความหวัง แม้ยังจะก็แต่ชีวิตเปลี่ยนไป ต่อต้านอนุมูลได้หมดหัวใจสุขภาพดีมีในมือเรา สร้างอนาคตให้โลกเราสดใส มันร่วมกันสร้างสิ่งใหม่ น้ำนี้ไม่ใช่แค่ไหลไป เป็นชีวิตที่ดีต่อเธอและฉันโลกจะหมุนไปด้วยสุขในใจทุกวัน Magnetic Water ชีวิตเปลี่ยนไป ต่อต้านอนุมูลได้หมดหัวใจสุขภาพดีมีในมือเราสร้างอนาคตให้โลกเราสดใส Magnetic Water ชีวิตเปลี่ยนไป ต่อต้านอนุมูลได้หมดหัวใจสุข
ด้วยกันทำด้วยกันสำเร็จด้วยกันทำด้วยกันสำเร็จด้วยกันเย้
แต่ชีวิตเปลี่ยนไป ต่อต้านอนุมูลได้หมดหัวใจสุขภาพดีมีในมือเราสร้างอนาคตให้โลกเราสดใส แต่ชีวิตเปลี่ยนไป ต่อต้านอนุมูลได้หมดหัวใจสุขภาพดีมีในมือเราสร้างอนาคตให้โลกเราสดใส